ดีค่ะพี่ๆวันนี้อยู่กับน้องญาดาพารวยนะคะ วันนี้น้องจะพาพี่ๆมาคำนวณสูตรหวยยี่กี่ง่ายๆไปด้วยกันค่ะ โดยวันนี้น้องจะยกรอบที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสาม มาเป็นตัวอย่างนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสาม นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆ โดยเราจะใช้สูตรหลักหน่วยลบกันและบวกเลขคงที่สามน้องแปะสูตรไว้ให้ตรงนี้นะคะคุณพี่ เรามาเริ่มการคำนวณได้เลยนะคะ หลักหน่วยบนลบหลักหน่วยล่างนะคะหกลบเก้ากรณีนี้เราใช้เลขมากกว่าตั้งนะคะ จะได้เท่ากับสาม สามบวกเลขคงที่สามนะคะ ตอนนี้หกค่ะ มาดูซิรอบนี้สามเข้านะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งลบสามใช้เลขมากกว่าตั้งนะคะสองบวกสาม สองบวกสามได้เท่ากับห้าค่ะคุณพี่ เข้าเลขสองนะคะ ไปกันต่อค่ะ สามลบสองได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ รอบนี้เลขสี่เข้านะคะคุณพี่ ไปกันต่อเลยค่ะห้า ลบเก้า ใช้เลขมากกว่าตั้งคือสี่นะคะสี่บวกสาม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดรอบนี้เลขเจ็ดเข้านะคะ ไปกันต่อค่ะเจ็ดลบหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสาม เท่ากับสี่ค่ะ รอบนี้มีไหมคะอ่ารอบนี้หลุดนะคะคุณพี่ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันต่อค่ะ ห้า ลบสามเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้ามาดูรอบนี้กันค่ะคุณพี่ มีเลขสองเข้าล่าง ห้าเข้าบน เข้าบนล่างเลยค่ะคุณพี่รอบนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะคุณพี่ เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่รอบนี้หลุดนะคะห้าได้ทั้งหมดห้ารอบเลยนะคะคุณพี่ ถ้าคุณพี่สนใจสูตรง่ายๆ เด็ดๆแบบนี้อีก สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างของน้องญาดาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ